ที่บริเวณริมถนนสุขุมวิทระหว่างหน้าปั๊มน้ำมันไทยออยล์ถึงหน้าค่ายลูกเสือวชิราวุธศรีราชาฝั่งขาเข้าค่ะซึ่งอยู่ที่หมู่เก้าตำบลบางพระศรีราชาชลบุรีค่ะนายเอกสิทธิ์อ่ำชะอ้อนสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีพร้อมด้วยตัวแทนการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคศรีราชาแขวงทางหลวงชลบุรีที่สองกำนันผู้ใหญ่บ้านเขตตำบลบางพระค่ะก็ได้ลงพื้นที่นะคะหลังจากที่มีชาวบ้านร้องว่ากิ่งไม้มีการหักโค่นหล่นใส่รถของชาวบ้านขณะที่สัญจรโดยได้ดำเนินการตัดกิ่งไม้ริมทางเช่นต้นหูกวางต้นก้ามปูต้นกระถินนรงขนาดใหญ่ที่ยื่นออกมาที่ริมทางค่ะก็ส่งผลให้กิ่งไม้บางส่วนบดบังภูมิทัศน์ทางถนนและแถมยังหักโค่นลงมาใส่รถที่วิ่งสัญจรไปมาด้วยค่ะก็ได้รับอุบัติเหตุหลายครั้งจึงเป็นอันตรายต่อประชาชนซึ่งทางเจ้าหน้าที่ต้องใช้รถกระเช้าเข้าดำเนินการตัดกิ่งไม้และเก็บเศษกิ่งไม้ค่ะประกอบไปด้วยช่วงนี้เข้าสู่ฤดูฝนนะคะมีลมกระโชกแรงทำให้ต้นไม้หล่นทับรถยนต์ที่สัญจรไปมาเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะนายเอกสิทธิ์อ่ำชะอ้อนสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีได้บอกว่าหลังจากที่ได้รับเรื่องร้องทุกข์จากชาวบ้านตนเองได้รีบประสานงานต่อไปยังแขวงทางหลวงชลบุรีที่สองการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคศรีราชาพร้อมด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้านเขตตำบลบางพระอำเภอศรีราชาชลบุรีค่ะร่วมมือกันเข้ามาดำเนินการตัดแต่งกิ่งไม้ทันทีแต่อย่างไรก็ตามนะคะต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายค่ะที่เข้ามาดำเนินการในครั้งนี้ด้วยค่ะ